สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูไก่กอและเมนูอาหารไก่ย่างทางภาคใต้ที่หาทานยากแล้วล่ะค่ะ วันนี้เจ๊ไปติดอกติดใจไก่กอและมาก็เลยจัดสูตรมาเสิร์ฟกันเลยค่ะทุกคน ไก่ย่างเนื้อนุ่มหอมเครื่องแกงกะทิหอมๆไปค่ะไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วมาลงมือทำตามกันได้เลย เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำกระเทียม ขมิ้น นำมาโขลกได้เลยค่ะ โขลกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลย โขลกจนกว่าจะละเอียดดีนะคะ เมื่อละเอียดดีแล้วเนี่ยนำสะโพกไก่ที่ล้างทำความสะอาดแล้ว ลงภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ ตามด้วยส่วนผสมที่โขลกเตรียมไว้ หัวกะทิ เกลือ พริกไทยป่น เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วเนี่ยคลุกเคล้าไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนเข้าเครื่องกันดี คลุกเคล้าจนเข้าเครื่องค่ะ และนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปนำพริกแห้ง ขิง กระเทียม กะปิ หัวกะทิและปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยค่ะ จากนั้นเทส่วนผสมที่ปั่นไว้ลงไป ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก น้ำปลา จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันได้เลยค่ะคนให้น้ำตาลมะพร้าวของเราเข้ากันได้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อนำไก่ที่หมักไว้ใส่ลงไป วางลงให้เต็มเลยค่ะ จากนั้นปิดฝานึ่งทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที จากนั้นก็นำไปเสียบไม้ต่อและไปทาน้ำที่ใช้หมกไก่อีกครั้งค่ะ ทาให้ทั่วตัวไก่เอาให้ครบทุกไม้เลยค่ะ จากนั้นนำไปย่างได้เลย ย่างกลับไปกลับมาให้สุกทั่วกันทุกไม้เลยนะคะ เมื่อปิ้งไก่จนเริ่มสุกดีแล้วค่อยๆทาน้ำหมักไก่ลงไปอีกครั้ง ให้ชุ่มฉ่ำน่าทานละค่ะ แค่นี้กลิ่นคือหอมฉุยมาก น่าทานแบบสุดๆ เมื่อไก่กอและของเราสุกแล้วนำขึ้นมาจัดเตรียมเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูไก่กอและแบบหอมและฉ่ำมาก ไก่นุ่มหอมเต็มๆเครื่องเทศคือยืนหนึ่งค่ะ ไม่ต้องไปทานถึงภาคใต้ แค่จดสูตรเจแล้วเอาไปทำตามก็ได้เลยค่ะ จัดเลย
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ